สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ดูโจทย์ข้อสองนะครับ โจทย์บอกว่าปริซึมฐานหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ยาวด้านละหกเซนติเมตร สูงแปดเซนติเมตรนะครับ ถามว่าปริซึมตัวนี้นะครับ มีพื้นที่ผิวเท่าใดนะครับ อ่า อันนี้คือรูปหน้าตาของปริซึมฐานหกเหลี่ยมนะครับ โจทย์บอกว่าเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ยาวด้านละหกเซนติเมตรนะครับ เพราะนั้นด้านนี้หกนะครับ สม มีส่วนสูงนะครับ เท่ากับแปดเซนติเมตรนะครับ สม นะครับทีนี้อยากหาพื้นที่ผิวนะครับ สังเกตดูนะครับว่าพื้นที่ผิวนะครับของรูป ปริซึมฐานหกเหลี่ยมนะครับ ประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ก็คือพื้นที่ผิวของฝาบนและก็ฝาล่างนะครับ แล้วก็ พื้นที่ผิวด้านข้างนะครับ อีกทั้งหมดหกด้านนะครับ ทีนี้มาดูพื้นที่ผิวฝาบนฝาล่างซึ่งขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือสองเท่าของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ซึ่งมีสูตรว่าสามรูทสามส่วนสองนะครับ คูณอยู่กับด้านนะครับ ด้านของรูปหกเหลี่ยมนะครับ ก็คือยกกำลังสองก็คือหกยกกำลังสองนะครับ บวกด้วยนะครับ พื้นที่ผิวด้านข้างนะครับ ซึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีอยู่ทั้งหมดหกด้านนะครับ แต่ละด้านมีพื้นที่เท่ากันนะครับ ก็คือหกเท่านะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ก็คือกว้างก็คือหก เซนติเมตรนะครับ ยาวก็คือส่วนสูงก็คือแปดเซนติเมตร นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาคำนวณค่าดูนะครับสองตัดกับสองตรงนี้นะครับหกยกกำลังสองได้สามสิบหกนะครับ คูณอยู่กับสามได้หนึ่งร้อยแปดนะครับรูทสาม นะครับ บวกด้วยนะครับหก หกนะครับ สี่สิบแปดนะครับ คูณอีกหกได้สองร้อยแปดสิบแปดนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสองร้อยแปดสิบแปดบวกหนึ่งร้อยแปดนะครับ หน่วยเป็นตารางนะครับ เซนติเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สามครับ